สวัสดีครับครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับวันนี้เรามาทำก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วใส่ไข่นะครับผมผัดแบบง่ายๆเลยครับใครที่ผัดทีไรแล้วออกมาไม่น่าทานเส้นไม่เหนียวนุ่มผัดทีไรแล้วติดกระทะทุกทีเดี๋ยววันนี้ครับเรามาลองวิธีนี้กันดูนะครับผมออกมาแล้วก็จะน่าทานแบบนี้เลยครับผักสีเขียวสดกรุบกรอบเส้นเหนียวนุ่มเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีทำพร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณครับผม จากนั้นก็ให้ใส่กระเทียมสับเป็นกระเทียมไทย1หัวครับผมลงไปผัดให้เหลืองหอมเลยครับ พยายามเกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับผมเวลาที่เราใส่เส้นใหญ่ลงไปผัดเนี่ยจะทำให้ลดการติดกระทะได้เยอะเลยครับ ผัดจนกระเทียมส่งกลิ่นหอมเริ่มเหลืองแล้วคราวนี้ก็ใส่เนื้อหมูลงไปได้เลยครับ วันนี้เราใช้เป็นเนื้อหมูแผ่นสไลด์บางๆนะครับผม น้ำหนักประมาณ300กรัมครับถ้าใครชอบมากก็เพิ่มเติมได้นะครับผม ผัดเนื้อหมูกับกระเทียมให้เข้าเนื้อหอมเลยนะครับ ผัดสักพักหนึ่งครับพอเนื้อหมูเริ่มสุกก็แหวกนิดนึงนะครับผมใส่ไข่ลงไปครับวันนี้เราใช้เป็นไข่ไก่4ฟองนะครับผมก็ตีๆหน่อยนะครับ พอเริ่มจับตัวแล้วก็ผสมผัดรวมกับเนื้อหมูได้เลยนะครับผม ผัดจนไข่สุกครับจากนั้นเราจะใส่เส้นใหญ่ทับลงไปบนไข่นะครับผมทำแบบนี้เวลาผัดเส้นจะไม่ติดกระทะนะครับระหว่างที่เรากำลังใส่เครื่องปรุงเนี่ย ดับไฟก่อนก็ได้นะครับผมเครื่องปรุงก็จะมีเป็นซอสฝาเขียวนะครับก็ประมาณสัก1ช้อนนะครับ ต่อไปก็เป็นซีอิ๊วขาวครับผมประมาณ1ช้อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานครับผมเพื่อให้เส้นเข้มขึ้นสวยน่าทานขึ้นครับประมาณ1ช้อนหรือว่าชอบเข้มมากก็เพิ่มเติมได้นะครับ เส้นใหญ่ที่เราใช้ผัดในวันนี้ประมาณ1กิโลกรัมนะครับก่อนจะนำมาผัดเนี่ยเราก็ทำการคลี่เส้นออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับไม่ต้องนำเส้นไปล้างนะครับผมคลี่เส้นเสร็จแล้วก็นำมาผัดได้เลยครับ ผัดพอเส้นสุกนะครับผมไม่ต้องผัดนานเดี๋ยวจะติดกระทะนะครับจากนั้นก็ใส่ผักลงไปได้เลยครับ ผักที่เราใช้ในวันนี้เป็นคะน้านะครับผมน้ำหนักเนี่ยก็ประมาณ150กรัมนะครับหรือว่าใครชอบผักมากน้อยยังไงก็ใส่ได้ตามความชอบก็ได้นะครับผม สังเกตดูที่กระทะนะครับผมผัดวิธีนี้จะทำให้เส้นของเราไม่ติดกระทะเลยนะครับที่เป็นคราบดำๆนิดนึงนั่นเป็นคราบของไข่นะครับผม ไม่ติดกระทะเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปเนาะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยยังไงนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำเนาะใครชอบอาจจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าชอบหวานหน่อยก็เพิ่มเติมนะครับใครไม่ชอบหวานก็ใส่นิดเดียวครับผม ผมว่ายังไม่ค่อยหวานเนาะเดี๋ยวใส่ลงไปอีกสักช้อนนะครับผมก็ประมาณสัก2ช้อนเนาะกำลังพอดีครับ ไฟที่เราใช้ในการผัดเนี่ยก็ใช้เป็นไฟพอดีพอดีเนาะไม่ต้องแรงมากเกินไป พอเราใส่เครื่องปรุงครบทุกอย่างแล้วนะครับก็ผัดต่ออีกนิดนึงก็พอนะครับพอแค่ผักเริ่มสุกนะครับผมแต่ว่าไม่ต้องให้ผักถึงกับสีเปลี่ยนไปนะครับเอาแค่พอสุกก็จะได้ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่แบบผักกรุบกรอบน่าทานแบบนี้นะครับผมนะครับดับไฟได้เลยครับผมแค่นี้นะครับ สำคัญที่สุดก็อย่าผัดนานเกินไปนะครับถ้านานเนี่ยอาจจะติดกระทะได้ครับ เอาละครับก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วใส่ไข่ของเราวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมทานแล้วนะครับออกมาก็จะเส้นเหนียวนุ่มเส้นไม่ติดกระทะไม่พันกันเส้นไม่เป็นก้อนนะครับผมหมูนุ่มๆผักเนี่ยสีเขียวสดกรุบกรอบน่าทานนะครับใครที่ผัดทีไรแล้วติดกระทะทุกทีหรือว่าผัดทีไรแล้วเส้นเป็นก้อนติดพันกันไม่น่าทานเลยก็ลองดูวิธีนี้ได้นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้คิดว่ามีประโยชน์ก็ขอหัวใจคนละ1ดวงคนละ1ไลค์วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับโชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านสวัสดีครับ